ตอนนี้ลูกค้ามาอัปเดตเกี่ยวกับเหรียญ ซี ดับเบิลยู ที นะคะ ที่ลูกค้าเคยชวนนะ ลิงก์นี้อ่าเหรียญนี้ เขาแจกเยอะมากนะคะ ก็แจก ห้าร้อย ผู้โชคดีนะคะ เป็นการสุ่มนะ ก็ คงได้จะเกือบทุกคนแหละ นอกจากว่าคนที่ไม่มีบัญชี Zipmex นะคะ เราก็ไปสมัครเมลนะ โดยไม่มีบัญชีนะคะ เขาก็จะตัดออกเมื่อวานประกาศรอบหนึ่งวันนี้เขามาอัปเดตใหม่นะคะ เขาจะตัดคนที่ไม่มีบัญชี Zipmex ก็คือต้องสมัครก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือผู้ห้าร้อยผู้โชคดีเนี่ย เขาก็จะมีลิงก์ตรงนี้นะ อันนี้เป็นการอัปเดตเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วของวันนี้วันที่ เจ็ดนะคะ เมื่อวานประกาศรอบหนึ่งแล้วนะ ลิงก์เราสามารถตรวจสอบได้ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้นะ จะให้จะจะบอกว่าเออเราจะตรวจสอบไง เพราะว่าห้าร้อย ห้าร้อยท่านเนี่ย เราก็คงจะหากันตาลายนะคะ อย่างเช่นนะ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าคุณจะหาชื่อของตัวเองว่าเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า เขาจะให้คนละสามเหรียญนะคะ ก็เข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็เข้าไปตรงเปิดเบราว์เซอร์นะคะ ถ้าเป็นมือถือนะ แต่ถ้าเป็นคอมเนี่ย ก็สามารถค้นหาได้เลยนะ ก็เข้ามากดอีกทีนะ พอเปิดเบราว์เซอร์เรากดเข้ามาที่หน้าค้นหาตรงนี้นะคะ แล้วสามารถพิมพ์ชื่อของเรา อ่า เขาเรียกเมลที่เราสมัครไว้นะคะ อย่างเช่นว่า อ่ะ ถ้าสมมติว่า สมัครไว้สมมติ อันนี้สมมุตินะ อันนี้จะไม่ใช่ สมัครไว้นะคะ ก็สมมุติว่าเป็น ก็คือเขาก็จะหาละ N มันก็จะเลื่อนหาเป็นชื่อเป็นเป็นเมลของเรานะคะ มันก็จะเลื่อนมาหาอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวนี้ก็พิมพ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะ search หาเมลตรงนี้ได้นะ ส่วนราคาเหรียญของสามจะได้คนละสามเหรียญนะ ส่วนราคาเหรียญตรงนี้ ตอนนี้เหรียญหนึ่งตกอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทนะคะ คูณสามเข้าไปนะ ลูกค้าจะไม่คูณให้ดูตกต่ำๆก็แจกคนละห้าร้อยบาท หรือว่าจะรอให้เหรียญมันขึ้นอีกนะคะ ก็ค่อยเขาเรียกว่า เทรดกันก็ได้นะ เปลี่ยนเป็นสกุลเงินไทยก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้ลูกค้าถ้าได้รับเหรียญแล้วจะมาอาจทำวิธีสาธิตการเทรดเหรียญเป็นสกุลเงินบาทได้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าของไทย Zipmex นะ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่มี กระเป๋า Zipmex ตรงนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้นะคะ ส่วน อีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้ แบบนะคะ ประกาศผล ห้าสิบ ท่านแรกที่ เชิญเพื่อนได้เยอะนะคะ ตามจำนวนของคนที่เชิญนะ ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้ก็คือสมมุติว่าอยู่ในลำดับเนี้ยเขาก็จะได้ ได้เหรียญตามลำดับที่เชิญเพื่อนได้นะคะ อย่าง หนึ่งถึงสาม ท่านแรกเนี่ย ก็จะได้ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ หกถึง สี่ถึงหก เนี่ยก็จะได้ สิบห้า นะคะ มันจะลดหลั่นตามลำดับที่เชิญเพื่อนนะคะ แล้วก็มีรางวัลแจ็คพอต รางวัลใหญ่เลยนี่ก็คือคนนี้เลย รางวัลแจ็คพอตคนนี้นะคะ นี่เลย อ่า เดี๋ยวนะ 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 มันจะมี นี่นี่นี่ แป๊บนะคะ จะมีรางวัลแจ็คพอตอยู่คนหนึ่งนะ ได้ห้าสิบ ได้ห้าสิบนี่เลยนะคะ รางวัลแจ็คพอตคนนี้เลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ได้ไปทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญ ห้าสิบ ซี ดับเบิลยู ที นะ คูณตีประมาณสัก สองร้อย บาทเข้าไปนะคะ ก็ เขาเรียกว่าเกือบเกือบหมื่นเลยนะ ขอแสดงความยินดีกับ ท่านผู้นี้ด้วยนะคะ ไม่รู้ใคร ชื่ออ่าอาจจะ คนในกลุ่มของคุณโดนป่ะหรือว่า ใครก็ขอแสดงความยินดีสำหรับท่านนี้ด้วยนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวลูกหามาแป๊บเดียวนะคะ ก็ถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมอยู่เรื่อยๆ คือคือเป็น airdrop free นะ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะคะ เพียงแต่มีเน็ตกับมือถือก็ได้แล้วนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ลูกหาด้วยนะคะ